สวัสดีครับ หลังจากทำการ เก็บงานด้ามและเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดู ใบมีด อันนี้คือ ขัดผิวซาตินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแกะดูใบมีดกัน เสร็จแล้ว ผ้าที่ เช็ดมีดที่ดีที่สุดก็เสื้อนี่แหละ อื้อหือ นี่เลยครับ ยอดแล้ว นี่เลยครับ นี่เลยครับ ในสไตล์ของ เค เค knife งานด้าม ลายไม้ครับ ลายนี้สวยมาก ไม้สาทรลายสวยงาม นี่ครับ เดี๋ยวเราขัดซาตินเก็บผิวอีกรอบหนึ่ง เล่มนี้บรรเจิดแน่นอนครับ นะครับ เส้นสายทุกอย่าง จะวิ่งรัดกันหมดทุกจุด หอม นี่แหละครับ Nepwie Chopper Knife ใบยาว สิบสาม นิ้ว สันโคนหนาที่ สิบเอ็ด มิลเรียวปลาย น้ำหนัก แปดร้อยสี่สิบ กรัม กาบนิ้วเป็นสแตนเลส แล้วก็ใส่หมุดยึดเป็นสแตนเลส เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดรอยคราบอะไรนิดหน่อยครับ เสร็จ เคลียร์งานได้ นี่เลยครับ อวดโฉมกันยาว อันนี้ผิวซาตินเบอร์สามร้อยยี่สิบก็คือขัดอยู่แค่นี้นะครับ ขัดแค่เบอร์สามร้อยยี่สิบ แนวคมเนี่ยจนจะเป็นคมอยู่แล้วครับรับคมนิดเดียวนะฮะคมแน่นอน เดี๋ยวก่อนส่งงานเราจะมาทำการทดสอบคม โอเคครับพี่ๆท่านใดสนใจสามารถสั่งทำได้ครับ เล่มนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หอม ดำจับไปชับมือ โอเคครับขอบคุณครับ